สวัสดีครับนักเรียนครูชื่อครูอชิรวิชญ์สากรหรือครูต่อนะครับ ใน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ ครูได้รับผิดชอบสอนในรายวิชาภาษาไทยพื้นฐานนะครับ และวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมรวมถึงวิชาประวัติศาสตร์นะครับ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ รวมแล้วแสดงว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ปีนี้นะครับ จะต้องเรียนกับคุณครูนะครับ ทั้งหมดสามวิชาด้วยกันนะครับอ่าอย่างที่เรารู้จักกันปีที่แล้วนะครับ นักเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับ ครูต่อก็เป็นครูประจำชั้นนะครับ พอมาถึงนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ ปีนี้ก็เปลี่ยนจากครูประจำชั้นเป็นครูประจำวิชานะครับ ที่รับผิดชอบสอนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าในชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นี้เราจะมีเนื้อหาบทเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างครับ ครับในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นี้นะครับ เนื้อหาในภาคเรียนที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับ นักเรียนก็จะเรียนเกี่ยวกับหลักภาษาไทยนะครับ ในเรื่องของมาตราตัวสะกดนะครับ แล้วก็เรื่องของไวยางค์ คำเป็นคำตาย ชนิดของคำนะครับ การแต่งประโยคนะครับ ซึ่งบทเรียนเหล่านี้นักเรียนก็จะได้เรียนมาแล้วในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับ แต่ในชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ เรื่องก็อาจจะเป็นเรื่องเดิม แต่เนื้อหาในบทเรียนอาจจะมีความยากขึ้นจากชั้นประถมศึกษานิดนึงนะครับ แล้วก็ในส่วนของวรรณคดีและวรรณกรรมนะครับครูต่อก็จะมีการให้นักเรียนท่องบทอาขยานนะครับ ประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ ก็คือบทอาขยานจากเรื่องพระอภัยมณีตอนกำเนิดสุสาครนะครับ จะเป็นการท่องก่อนเรียนนะครับ ก่อนเข้าเรียนในรายวิชาภาษาไทยเนี่ยครูต่อจะให้นักเรียนท่องทุกวันเลยนะครับ แล้วก็บทนี้มีการสอบเก็บคะแนนเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็มีการเรียนเรื่องของนิทานเทียบสุภาษิตเรื่องน้ำผึ้งหยดเดียวนะครับ บทเหตุกล่อมพระบรรทมตอนเหตุจับระบำนะครับ แล้วก็ เป็นบทละครเรื่องเงาะป่านะครับ นักเรียนก็จะได้เรียนนะครับ รับรองว่าการเรียนภาษาไทยของครูเนี่ยไม่น่าเบื่ออย่างที่คิดแน่นอนนะครับ คุณครูต่อก็จะมีการใช้เพลงนะครับ การใช้สื่อนะครับ ประกอบการจัดการเรียนรู้นะครับ รับรองว่าการเรียนภาษาไทยในชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ นักเรียนก็จะได้รับทั้งความรู้และความสนุกนะครับ มีการทำงาน ที่เป็นงานกลุ่มนะครับ รับผิดชอบร่วมกันนะครับ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับ แล้วก็พบกันในวันเปิดภาคเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ นักเรียน